คบแฟนผิวดำ พ่อแม่ยึดทุนการศึกษา นักเรียนมัธยมปลายชาว TENNESSEE ระดมทุนการศึกษาออนไลน์ได้หลายพันดอลลาร์ เพื่อนำไปใช้เป็นค่าเล่าเรียนในระดับวิทยาลัย หลังถูกพ่อแม่ยึดทุนการศึกษา เพราะเธอคบกับผู้ชายผิวสี Allie Dowdle เริ่มออกเดทกับไมเคิลแฟนหนุ่มของเธอเมื่อปีที่แล้ว เมื่อพวกเขาบอกกับพ่อแม่ของเธอเรื่องที่พวกเขาคบกัน ผู้ปกครองกลับไม่เห็นด้วย Allie ยังคงแอบคบไมเคิลอย่างลับๆ เธอกับไมเคิลได้ลองเข้าไปพบกับพ่อแม่ของเธออีกครั้งเมื่อเดือนที่แล้ว แต่ผลก็ยังเป็นเหมือนเดิม ในที่สุดความสัมพันธ์ของเธอกับไมเคิลทำให้ Allie ถูกยึดโทรศัพท์ รถและเงินทุนการศึกษาระดับวิทยาลัยของเธอ Allie ตั้งเป้าไว้ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทในการระดมทุนครั้งนี้ แต่เธอได้รับทุนแล้วกว่า แปดแสนห้าหมื่น บาท จากผู้คนนับพันในเวลาเพียงแค่สองวัน คุณคิดว่าพ่อแม่ของ Allie ทำถูกหรือว่าทำเกินไป อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ